ลงทะเบียนจริงๆนะคะอันนี้แต่ถ้าสมมติว่า เรามีการประชุมของผู้สมัคร ใช่ไหมคะเช่นในความ สวัสดีทุกท่านนะคะที่มาร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะ การประชุม สมาชิกพรรคเพื่อไทยนะคะที่ ขอบคุณค่ะเรียนเชิญท่าน
ลงทะเบียน
คะแนนไว้แล้วนะคะจะอยู่ด้านหน้าหนึ่งท่านด้านหลังหนึ่งท่านขอให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าที่เรามอบหมายคุณวิภาค่ะด้านหลังนะคะที่นับคะแนนนะคะที่ว่าเราแต่งตั้งไว้แล้วนะคะอันนี้นำเรียนให้ที่ประชุมทราบนะคะว่าเราได้แต่งตั้งผู้สื่อสารกันกับจำนวนตัวเลขนะคะอันนี้นำเรียนให้ทราบนะคะ
ขำให้เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่2ขอให้ยกมือขึ้นพ้นศีรษะค้างไว้สักครู่ให้เจ้าหน้าที่นับคะแนนและ
เจ้าหน้าที่นับคะแนนนะคะ ช่วยตรวจสอบดูด้วยนะคะ แล้วก็มีวอประจำ เรียบร้อยไหมคะ แจ้งรอยวอได้เลยค่ะ
นายอธิวัฒน์ สอนเนย ให้เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ 6 ขอให้ยกมือขึ้นพ้นศีรษะค้างไว้สักครู่ ให้เจ้าหน้าที่นับคะแนนและถ่ายรูปเป็นหลักฐาน
เจ้าหน้าที่นับคะแนนดำเนินการเลยนะคะ บันทึกภาพ
รายชื่อ นายยงยุทธ มั่นบุปผชาติ ให้เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่นับคะแนนและถ่ายรูปเป็นหลักฐานค่ะ
อันนี้เขตที่ 8 เขตสุดท้ายนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจำนวน 141 ท่าน ตามมติคณะกรรมการสรรหา ส่งมาเพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อที่ประชุมแห่งนี้ เพื่อให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบของให้ที่ประชุมพิจารณา 3 ประเด็นตามแบบส3ดังนี้ ประเด็นที่ 1 ถามว่าผู้ใดชอบบัญชีรายชื่อ ของ 11 ท่าน รับทราบค่ะ 141 ท่านนะคะ 100 ชื่อนะคะ ไม่ใช่ 140 มีไหมคะ มีท่านใดไหมคะ ถ้าไม่มีขออนุญาตปิดประชุม ถ่ายรูปกันอยู่ ถ่ายรูปรวมกันอยู่ เรียนเชิญผู้สมัครทั้ง8เขต ได้ไหมคะ ช่วยยกมือข้างหลังนิดนึงเอาไม่ได้ โอเคค่ะ ผู้สมัคร เดี๋ยวนะคะ ขออีกภาพหนึ่งขอเป็นมือไขว้นะคะ มือไขว้กันนะคะ ไขว้กันจับจับต่อกันไปอย่างนี้ จะนับนะคะ 1 2 3นะคะ พร้อมนะคะ
ขวานะคะ ขอมือขวานะ
มือขวาค่ะ
หนึ่งนะครับ มีหน้าที่มาสอดส่องดูแล การ วางตัวของ ว่าที่ผู้สมัครสส ทั้ง 8 เขตของจังหวัดปทุมธานีในการสังเกตการก็คือมาดูท่านทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่าเพราะนั้นเจ้าตัวเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าท่านทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่เพราะนั้นเนี่ยหน้าต่างมีหูประตูมีช่องเพราะนั้นเนี่ยท่านจะคิดว่าท่านทำผิดแล้วคนอื่นไม่รู้แต่ผมมั่นใจว่าที่ผู้สมัครสสเนี่ยทั้ง 8 เขตเนี่ยท่านมีความรู้ความสามารถในเรื่องของกฎกติกาของ การเลือกตั้งอยู่แล้วเพราะนั้นที่ผมมาสังเกตเนี่ยผมก็คือมาดูว่า1กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่า2มีผู้สนับสนุนเบื้องหลังที่ เห็นได้ชัดว่า สอด ไปในทางทุจริต ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าทำอะไรไปมันก็จะเข้าข่ายการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาพูดมาคุยมารวมตัวกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติของ สมาชิกหรือเป็นสส ที่จะมาพูดคุยกันว่าแนวทางในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเราจะหาเสียงกันอย่างไร แล้วก็ตรงนั้นมีพื้นที่เป็นอย่างไรเราจะทำไงให้ประชาชนเห็นว่าการเลือกตั้ง เป็นสิ่งสำคัญของประชาชน